พระโคนสมอเนี่ยนะครับเป็นพระศิลปะนะอยุธยาตอนปลายเนาะแล้วก็ ผมเข้าใจว่าสร้างมานะเรื่อยๆมาถึงต้นรัตนะนะครับแล้วนะฮะ แบบไหนนะฮะที่เป็นพระโคนสมออยุธยานะฮะอยู่ลึกๆนะครับ เทคนิคที่1นะฮะที่ผมใช้ในการดูนะฮะคือ พระท่านเนี่ยนะครับต้องมีความเก่าเนาะเพราะท่านมีอายุนะเวลาเราดูไปเนี่ยนะฮะเนื้อดินเนี่ยนะฮะจะต้องเก่านะฮะและเก่ายังไงนะครับ ลักทองเนี่ยนะฮะเขาต้องเก่านะฮะนี่นะเวลาเราดูนะศิลปะเนี่ยอันดับแรกเลยดูความงดงามของพิมพ์พระนะครับเห็นไหมฮะ ผมจะบอกว่าของเก๊ทำเหมือนพิมพ์พระเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้เน้นมากนะครับ อยากให้ดูนะครับความเก่าของเนื้อดินนะครับเห็นไหมครับองค์นี้นะฮะเดิมทีเขาลงรัก เต็มองค์พอผ่านเวลาอายุเยอะๆเนี่ยนะฮะ รักนี่ก็หลุดนะฮะ หลุดล่อนไปเนี่ยตามซอกเนี่ยมีค่าความเก่าของเนื้อดินเนี่ยมีค่าความเก่าเห็นไหมฮะ เนี่ยผิวแบบนี้คือผิวลักหลุดนะฮะนี่เห็นไหมมีแร่ลอยนะฮะแร่ลอยเหมือนผิวแบบ ผิวผดๆนะผิวเหมือนผ้ากุวัดลิงขบอะครับแต่องค์นี้เก่ากว่าผ้ากุวัดลิงขบเห็นไหมฮะ นี่ ความลึกเห็นไหมนี่ความงดงามผิวเห็นไหม ลักอย่างเงี้ยลักเก่าเห็นไหม นี่คือความงดงามนะฮะของพระโคนสมอเขาบอกว่าถ้าดูพระโคนสมอเป็นเนี่ยก็ดูพระกุอยุธยาได้ครึ่งจังหวัดแล้วนะก็คือเป็นพระที่ราคาไม่สูงเป็นองค์ครูและมีศิลปะที่แบบ เขาเรียกว่าช่างหลวงเลยนะฮะเห็นไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดูองค์ต่อไปนะ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์สมาธินะฮะพิมพ์สมาธินะองค์นี้น่ารักก็คือเวลาดูลึกๆเห็นไหมฮะ มีลักมีทองนะลงรักแล้วก็ปิดทองเห็นไหมครับสมัยอยุธยารักแดงเห็นไหม รักอมแดงๆแล้วก็ปิดทองอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทองเก่าเห็นไหมอันนี้คือทองเก่าจริงๆนะเห็นไหมแร่ลอยเห็นไหมแร่ลอยล่องลึกเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม รักแดงนะนี่ ดูนี่อ๋อนี่ให้ดูเนี่ย เห็นเส้นๆตรงนี้ไหม เส้นๆเนี่ยนะฮะนี่เกิดจากเขาเรียกว่า เกิดจากการแกะแม่พิมพ์นะคือ เวลาแกะแม่พิมพ์เนี่ยทำให้เกิดเส้นพวกเนี้ยเวลากดก็เห็นเนี่ยขอบสันๆอย่างเงี้ย อันนี้แท้นะแท้ดูง่ายนะนี่นะอ๋อองค์นี้นะเวลาพลิกหลังนะ เห็นไหมฮะ นี่คือพระโคนสมอแท้ดูง่ายนะเห็นไหม องค์นี้จะมีหยอดปลายนิดนึงนะมีซ่อมปลายเห็นไหมฮะเวลาเราดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีความแปลกเห็นไหมเนี่ยมีซ่อมปลายนิดหน่อยเห็นไหม นี่นี่ก็เป็นโคนสมอนะฮะปางสมาธินะฮะอยากจะแนะนำเนาะ แล้วก็มีนี่เห็นไหม องค์นี้ก็ปางนอนเนาะปางสายญาติเนาะนี่เห็นไหมครับ มีคราบกุนะมีค่าความเก่านะครับ อันนี้คือเก่าจริงๆนะเนี่ย เห็นไหม ก็คือดูเก่าแล้วก็ดู มีลักมีทองเก่าอันนี้เป็นกุข้างหน้านะเป็นเนื้อชินนะเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ผุนะกุข้างหน้าส่วนใหญ่ก็ เนื้อท่านก็จะประมาณนี้นะครับก็จะผุๆอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม เห็นไหมสีน้ำตาลนี่เขาเรียกว่าไข่ยางกล้วยนะก็ผุก่อนอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกุวังหน้านะนี่นะ ก็แนะนำไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ดูพระโคนสมอแล้วก็เป็นพระที่ มีราคาไม่สูงนะศิลปะก็งดงามแล้วก็สามารถเป็นองค์ครูในการพิจารณาพระกุอยุธยา ได้ด้วยนะครับนะ ก็งดงามมากนะครับ